นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์นะครับ มุมน้ำเงินกำนันก้องอีสาน อย่าเสียเรียนร้อนนะเพื่อน โอ้โหโอ้โหเป้าปักกติกาตัว ต้องบอกนะ เอา เราเขาจับแพ้อยู่ ยกเชิญครับ ยกเชิญเราเราอยู่มองซ้ายมองขวามองหน้ามอง คุณ อาจจะ มีการใช้ นักมวยเก่าอย่าพยายามออกไปหน่อยกรรมการบอกพบ แต่ผมหักหักหัก ไม่ใช่เบาเลยครับ โอ้โห คนที่ดีนะครับนี่ไม่ใช่หยอกเล่น
ชกกันจริงๆนะครับ
ให้ท่านผู้ชมรอนาน เดินไป มวยฝ่ายแดงขันเมืองนี่หน้าแล้ว แดงแดงก็เดินทางในความสภาพนะครับ เดินมาคนท้ายจะ โอ้โห ผมสรุปเลยกรรมการ โอ้โห จนให้กรรมการมองตาแล้วบอกว่า นักมวย
ยโสธรเมืองพระยาแทนแดนสิวิไลเมืองบั้งไฟโก มีตำนานละโอคานอาโคถิ่นลุ่มน้ำชีถิ่นนี้มีมนต์ขลัง วันนี้มีลูกหลานบ้านเรามากล่าวความในใจย้ำพี่น้องอีกคราว โอเล่คนน่ารักตัวขาวขาวอยากเห็นบ้านเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ยามใดที่ร้อนใจทุกทนเรายื่นมือช่วยทุกคนฉุดกันขึ้นมา รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งด้วยศรัทธาฟันฝ่ารวมกันสร้างสรรค์เพื่อบ้านเรา โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเรารักกันไว้ก่อนเถิดนะพี่น้องเอ๋ยถึงวัน